นะครับผม ประมาณนั้นแหละครับผมประมาณนั้นเนาะ ประมาณนั้น มันลมแรงนะครับลมแห้งกับกทมไม่หนาวค่ะนะครับผม ตอนนี้ถ้าเกิดว่าทางอีสานหนาวนะครับหรือว่าทางอีสานหรือภาคเหนือหนาวกทมก็จะพอดีนะครับผมอากาศก็จะอากาศดีมากเลยนะครับ อากาศก็จะดีมากนะครับสบายตัวนะครับผม อากาศก็จะไม่หนาวไม่ร้อนอบอ้าวเนาะ แต่ทางอีสานเราก็คงจะหนาวนะครับเพราะว่าอยู่ทางไต้หวันตอนนี้17องศานะครับผมไต้หวัน17องศาแต่ไต้หวันจะไม่มีหิมะนะครับผมไต้หวันจะไม่มีหิมะตกนะครับ ไต้หวันนี้ประมาณว่ามีลมแรงนะครับลมแรงนะครับหิมะจะไม่มี คนสะอาดบ่ต้องอาบน้ำค่ะว่าซั่นว่าแมนแมนคุณแน่นถูกต้องเลยเว้าถึงน้ำพอสมไส้ คนที่บ่อาบน้ำคือคนที่อาบน้ำดูคือคนที่สกปรกแม่นบ่ คนที่สกปรกนะครับอาบน้ำดูนะครับผม คนสะอาดบ่ต้องอาบน้ำดูนะครับผมไม่ต้องอาบน้ำบ่อยนะครับผม นอกจากคนสกปรกเนาะค่อยอาบน้ำ ว่ากันไปนะครับผมเอาที่สะดวกนะครับบางทีเราก็ไม่อาบมันถ้าอาบร่างกายแต่คนไต้หวันเขายังบ่อาบเลยผม คนไต้หวันนี่อาบน้ำครั้งเดียวนะครับอาบน้ำตอนเย็นครั้งเดียวนะครับตอนเช้าเขาจะไม่อาบน้ำเลยครับไต้หวันนะครับผม ไต้หวันเขาไม่อาบน้ำตอนเช้า ดูได้นะครับดูได้ หน้าก็ไม่ล้างนะครับหน้าไม่ล้างครับอันนี้ไม่ได้บูลลี่นะครับเรื่องจริงนะครับเล่าสู่กันฟังนะครับผม เล่าสู่กันฟัง ออนบิวตี้แบบคุณสาวน้อยสวัสดีค่ะคุณอ่อนก็ยังอยู่นะครับขอบคุณคุณอ่อนมากๆนะครับ ขอบคุณครับคุณสนธยาครับไม่เป็นไรครับพี่บ้านจำลองดูแลสุขภาพนะครับถ้าพองีบได้ก็งีบนะว่าจำลองเพราะ 21 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาต้องเตรียมของนะครับผมต้องเตรียมของแพ็คถุงนะครับผมเข้าใจนะคนขายของนะครับผมสาวน้อยกับประมาณนั้นแหละประมาณว่า <laughs> ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละสาวน้อยพาเลาะนะครับผมสู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจนะครับขอให้ขยันไลค์นะครับผมขยันไลค์เป็นเวลาตรงเวลานะครับผม แล้วก็มีเวลาก็ตอบคอมเมนต์นะครับในคอมเมนต์ในชุมชนนะครับตอบคอมเมนต์สาวน้อยก็สวัสดีคุณออนบิวตี้นะครับสาวน้อยทักทายคุณออนนะครับผม ตอบเป็นแล้วก็ส่งคลิปนะครับส่งคลิป short หรือว่าคลิปยาวพยายามส่งนะครับผมส่งถุงได้ทุกวันก็จะดีนะครับทำให้เป็นนิสัยนะครับผมถือว่าเราทำงานให้พี่ยูเขาเนาะ ถือว่าทำงานให้พี่ยูเขานะมีอะไรก็ถ่ายลงไปนะครับคลิป short ไม่ได้คลิปยาวก็มีคลิป short ก็ลงไปนะครับของผมก็สเปะสปะเหมือนกันนะครับผมก็สเปะสปะเหมือนกันนะครับคลิปไม่มีอะไรสาระอะไรมากมายนะครับ ไม่มีสาระอะไรมากมายนะครับมีอะไรก็ถ่ายลงไปนะครับ ถ่ายลงไปนะครับเพลงก็เราก็เอาเพลงเขาที่อยู่ในระบบเขานะครับไม่เอาเพลงจากที่อื่นมานะครับเอาเพลงของ YouTube เขานะครับ ถึงว่าเสียลิขสิทธิ์ก็ไม่เป็นไรนะครับช่วงที่เรายังเก็บชั่วโมงอยู่มันก็เราจะได้มีผู้ติดตามเยอะๆมีเพื่อนเยอะๆมาหาเรานะครับผม เพื่อนก็จะได้มาหาเราเพื่อนก็จะได้มา พูดมาคุยเป็นกำลังใจช่วงเราไลฟ์สดนะครับ เก็บชั่วโมงดีๆที่สุดก็คือไลฟ์สดนะครับผมไลฟ์สดกับวิดีโอยาวนะครับผมถ้าวิดีโอยาวไม่ปังจริงๆก็พยายามไลฟ์สดเยอะๆนะครับผมไลฟ์สดเยอะๆเดี๋ยวก็ผ่านนะครับผมเดี๋ยวก็ผ่านเป็นกำลังใจนะครับผม ก็ส่วนมากก็จะผ่านแล้วนะครับผมส่วนมากก็จะผ่านแล้วของอย่างสาวน้อยพาเลาะก็ยังไม่ผ่านนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับผมสู้ๆนะครับผมสนธยาก็ได้เลาะไป หาไปกดเนี่ยก็เป็นธรรมดานะครับผม ไปเลาะนิดๆน้อยๆนะครับผมส่งสติกเกอร์เพราะว่าเวลาวันธรรมดาจะไม่มีเวลาจริงๆนะครับวันธรรมดานี้เป็นเวลาที่นายยืนเฝ้านะวันไหนนายยืนเฝ้ายิ่งแล้วเลยนะครับผมบางคนว่าเอาสนธยานี่ส่งแต่สติกเกอร์ไม่ใช่อะไรนะครับนายเฝ้านะครับผมพอนายเผลอก็คือส่งสติกเกอร์ได้อย่างเดียวนะครับกดไลค์กด love ให้นะแค่นั้นนะครับผมบางทีอยากคอมเมนต์ก็ไม่ได้คอมเมนต์นะครับขอบคุณ8ล้านดวงใจ16ล้าน love นะครับที่มาส่งกำลังใจให้นะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ ยังอีกไกลยังอีกไกลไปเรื่อยๆครับผมยังอีกไกลกับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆนะครับ ผมได้ใช้เวลา9เดือนนะครับผม9เดือนหนึ่งพันนะครับผมมีงานประจำนะครับผมมีงานประจำกลางคืนเราก็เปิดไว้บ้างนะครับ 2-3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงก็ว่ากันไปนะครับผม นะครับ ก็ว่ากันไปได้นะครับ กลางคืนก็พยายามเปิดเดี๋ยวเพื่อนๆเขาไปเจอเขาก็ไปกดไลค์กด love ให้นะครับเขาเพื่อนๆเขารู้นะชุมชนเขา YouTube เราเป็นคนที่ใจดีนะครับผม เป็นคนใจดีครับ เป็นคนใจดีมีก็เป็นคนมีน้ำใจนะครับ ช่อง YouTube บ้านแดงเราเป็นคนมีน้ำใจไม่เหมือนบ้านฟ้านะครับบ้านฟ้านี่ถ้าเกิดเราไลฟ์สดนี่ยากมากเลยนะครับยากมากผมเคยทำจนผมได้หยุดนะครับผมยังได้หยุดทำเลยนะครับผม จนว่าได้เศร้าเนาะพี่น้อง ขอบคุณ8ล้านดวงใจนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่มาส่งกำลังใจให้นะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด love ให้ด้วยครับผม มืดเลยนะครับแป๊บเดียวเนี่ยจะ5 โมงนะมืดแล้วไหม เร็วมากเลยเวลานี้มืดเร็วมากเลยนะครับ เร็วมากเลยนะครับผม